โรงเรียนบ้านบึงหล่ม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานครสวรรค์เขตสอง ตั้งอยู่หมู่ที่สอง ตำบลบ้านไร่ อำเภอลาดยาว จังหวัดนครสวรรค์ ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ สิบห้า มกราคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ในเนื้อที่ สิบห้า ไร่ สามงาน ยี่สิบห้า ตารางวา ปัจจุบัน เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลหนึ่งถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม จำนวนครู สิบห้า คน พนักงานราชการ หนึ่งคน ครูธุระการ หนึ่งคน ครูพี่เลี้ยงชั้นอนุบาล หนึ่งคน นักการภารโรง หนึ่งคน จำนวนนักเรียน สามร้อยสามสิบคน การดำเนินกิจกรรมตามโครงการภายใต้การบริหารงานของผู้อำนวยการสุเจน ชาญธัญกร ในรอบ สิบ ปีที่ผ่านมา ดำเนินการตามนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เริ่มตั้งแต่มุ่งเน้นให้นักเรียน เป็นคนดี คนเก่ง และอยู่ในสังคมอย่างมีความสุข และต่อมาเน้นให้มีความรู้คู่คุณธรรม จนปัจจุบันเน้นคุณธรรมนำความรู้ การพัฒนาและการดำเนินงานเป็นไปอย่างราบรื่นและมั่นคง ด้วยการร่วมมือจากคณะครู นักเรียน และชุมชนในทุกๆด้าน
โครงการโรงเรียนส่งเสริมคนดีศรีนครสวรรค์ มุ่งให้โรงเรียนจัดการศึกษาตามความมุ่งหมายการศึกษาของชาติ เพื่อพัฒนาคนไทยให้เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ ทั้งร่างกาย จิตใจ สติปัญญา ความรู้และคุณธรรม มีจริยธรรมและวัฒนธรรมในการดำรงชีวิต สามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข โดยมีจุดประสงค์มุ่งปลูกฝังคุณลักษณะผู้เรียน เก้า ประการ อันได้แก่ หนึ่ง มีคุณธรรมจริยธรรม สอง มีระเบียบวินัย สาม มีจิตสำนึกดี สี่ รักการเรียนรู้ ห้า มีความรักผูกพันอย่างใกล้ชิด สม่ำเสมอ เอื้ออาทร ห่วงใยกับบุคคลในครอบครัว หก รักความเป็นไทยและวัฒนธรรมไทย เจ็ด มีสุขภาพกายและสุขภาพจิตดี แปด มีวิถีชีวิตแบบประชาธิปไตย เก้า ไม่มั่วสุมอบายมุข
โรงเรียนบ้านบึงหล่ม ได้ดำเนินกิจกรรมเพื่อสนองตอบโครงการส่งเสริมคนดีศรีนครสวรรค์ตามคุณลักษณะทั้งเก้าประการดังนี้ หนึ่ง มีคุณธรรมจริยธรรม โดยจัดกิจกรรมทางศาสนา เช่น ถวายเทียนพรรษา การสวดมนต์ทำนองโสรพัญญะ กิจกรรมวันพ่อ วันแม่ วันไหว้ครู เพื่อส่งเสริมความกตัญญูกตเวที การแบ่งปันของกินของใช้ สร้างความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ สอง มีระเบียบวินัย นักเรียนมีการแต่งกายตามระเบียบของโรงเรียน เป็นผู้มีนิสัยตรงต่อเวลา สามารถมาโรงเรียนทันเวลาที่จะปฏิบัติการทำเวรสี เข้าแถวเคารพธงชาติ เรียนลูกเสือเนตรนารี ทำให้สามารถควบคุมตัวเองให้อยู่ในระเบียบและกฎเกณฑ์ที่กำหนด สาม มีจิตสำนึกดี โดยการปฏิบัติกิจกรรมห้าสอในสถานศึกษา อย่างขยันขันแข็ง มานะอดทน จนทำให้โรงเรียนสะอาดร่มรื่นตลอดเวลา บำเพ็ญประโยชน์อย่างสม่ำเสมอ ดูแลรักษาธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม รู้จักประหยัดตามโครงการเศรษฐีน้อย สี่ รักการเรียนรู้ ด้วยการมีนิสัยรักการอ่าน ติดตามข้อมูลข่าวสารอย่างสม่ำเสมอ ทั้งทางเทคโนโลยีและหน้าหนังสือพิมพ์ เพื่อนำมาพัฒนาความรู้ของตนเอง ห้า มีความรักผูกพันอย่างใกล้ชิดสม่ำเสมอ เอื้ออาทรห่วงใยกับบุคคลในครอบครัว โดยจัดกิจกรรมวันแม่ วันพ่อ เพื่อให้นักเรียนและผู้ปกครอง ได้แสดงความรักความผูกพันต่อกัน โครงการเยี่ยมบ้านนักเรียน เพื่อให้ทราบถึงความเป็นอยู่ของนักเรียน สู่ความเอื้ออาทร ระหว่างครู นักเรียน และผู้ปกครอง หก รักความเป็นไทยและวัฒนธรรมไทย โดยการสืบสานประเพณีและวัฒนธรรมของไทย เช่น ประเพณีลอยกระทง สงกรานต์ เจ็ด มีสุขภาพกายและสุขภาพจิตดี จัดกิจกรรมแอโรบิกยามเช้า การออกกำลังกาย การเล่นกีฬาต่างๆ แปด มีวิถีชีวิตแบบประชาธิปไตย มีการรณรงค์ให้ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งทุกระดับ และการเลือกตั้งประธานนักเรียน โดยการจำลองแบบการเลือกตั้งทั่วไปของประเทศ เก้า ไม่มั่วสุมอบายมุข มีการรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด ได้รับความร่วมมือจากเจ้าหน้าที่ตำรวจ ให้ความรู้เรื่องเกี่ยวกับพิษภัยจากยาเสพติด และผลจากการเที่ยวกลางคืน พร้อมทั้งปัญหาเกี่ยวกับเพศศึกษา ซึ่งได้รับความรู้จากสถาบันครอบครัวไทย ในโครงการอดเปรี้ยวไว้กินหวาน
ในคุณลักษณะทั้ง เก้า ประการของโครงการโรงเรียนส่งเสริมคนดีศรีนครสวรรค์นี้ โรงเรียนบ้านบึงหล่มได้จัดกิจกรรมที่สอดคล้องกับโครงการ ทั้งด้านทางตรงและทางอ้อม โดยทุกๆกิจกรรมจะจัดต่อเนื่องติดต่อกันมาเป็นประจำทุกปี โดยได้รับความร่วมมือจากผู้อำนวยการโรงเรียนและคณะครูทุกท่าน ซึ่งส่งผลให้โรงเรียนเป็นที่ยอมรับของชุมชนและหน่วยงานอื่นๆ ซึ่งจะได้นำภาพกิจกรรมที่กล่าวมาแล้วนั้น นำเสนอพร้อมบรรยายเป็นตัวอักษรให้ได้ทราบ ณ ต่อจากนี้ไป
หนูแสนดีใจ นับตั้งแต่คุณครูย้ายมา นักเรียนบ้านป่าเหมือนมีนางฟ้ากลางใจ ครูสาวจากเมืองมุ่งหน้ามาสอนบ้านไพร ชาวบ้านก็พลอยสดใส ดีใจไปกับเด็กน้อย ตอนเช้าเฝ้าคอยหน้าโรงเรียนส่งรอยยิ้มงาม ตั้งใจทุกยามสมดังเด็กหวังและคอย อบรมชี้ทางเป็นตัวอย่างที่ดีเลิศลอยเป็นพิมพ์ไร้ทางด่างพร้อยครูคอยสร้างสรรค์บ้านนา อย่าด่วนย้ายจากไปไหนนะคุณครู เด็กๆบ้านไพรทุกผู้ คอยคนอย่างครูนานมา อยู่ช่วยสร้างสรรค์ถิ่นกันดารให้ดีเถิดนา เติมฝันเด็กน้อยบ้านป่าแต้มรอยยิ้มงามกลางใจ นางฟ้าบ้านไพรครูคนใหม่ในใจพ้องชน หนักเบาไม่บน ยอมทนเดินหนทางไกล ทุกคนรักครูพร้อมยืนสู้เคียงครูเรื่อยไป ขอครูอยู่เป็นเทียนชัยส่องใสกลางไพรนานนา อย่าด่ วนย้ายจากไปไหนนะคุณครู เด็กๆบ้านไพรทุกผู้คอยคนอย่างครูนานมา อยู่ช่วยสร้างสรรค์ถิ่นกันดารให้ดีเถิดนา เติมฝันเด็กน้อยบ้านป่าแต้มรอยยิ้มงามกลางใจ นางฟ้าบ้านไพรครูคนใหม่ในใจพ้องชน หนักเบาไม่บน ยอมทนเดินหนทางไกล ทุกคนรักครู พร้อมยืนสู้เคียงครูเรื่อยไป ขอครูอยู่เป็นเทียนชัยส่องใสกลางไพรนานนา
ก่อนเคยคิดว่าจะมาแล้วก็จะไป โรงเรียนบ้านไกล หัวใจไม่หวังจะอยู่ ที่ยอมดันมาก็เพียงหวังรับตำแหน่งครู จนได้มารู้ ความเป็นอยู่ที่แสนลำเค็ญ เด็กดงแสนดอยเฝ้าคอยรัก